สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมพามารับชมกับสุดยอดเหรียญที่ ผมขอบอกว่าเป็นตำนานเลยก็ว่าได้อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นตำนานเลยอีกหนึ่งเหรียญของรัชกาลที่ห้านะครับรุ่นนี้ครับ เพื่อน เขาเรียกว่าเหรียญเปลือยนะครับของรัชกาลที่ห้าเป็นแบบพิมพ์ย่อนะครับรศหนึ่งสองสองนี่นะครับ นะเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะครับที่ระลึกนะครับผม อ่าเป็นที่ระลึกนะครับ รัตนโกสินทร์ศกนะครับหนึ่งสองสองเป็นเนื้อเงินนะครับหูเชื่อมโบราณนะครับเหรียญนี้จะเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ย่อจะมีขนาดเล็กนะครับการเช่าหาเนี่ยนะครับก็อยู่ที่หลักพันไปปลายถึงหมื่นนะครับนะสวยๆก็หลายๆหมื่นว่ากันไปนะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่นี่ว่ากันหลักแสนนะเพื่อนๆในปัจจุบันนี้นะ ปัจจุบันนี้ยังพิมพ์ใหญ่นี่ว่ากันหลักแสนนะ สภาพแบบประมาณนี้เนี่ยนะครับผมเห็นเปิดกันอยู่สอง สองแสนนะต้องมีนะแต่พิมพ์ใหญ่นะ แต่ถ้าเป็นพิมพ์เล็กนี่มันจะอยู่หลักพันไปปลายถึงหมื่นสวยๆก็หลายๆหมื่นแต่ต้องสวยจริงอะนะครับต้องสวยแบบระดับแชมป์จริงๆนะครับจัดได้ว่าเป็นเหรียญที่ระลึกที่พบเจอน้อยมากนะเพื่อนๆไม่ค่อยจะได้พบเจอเท่าไหร่นะกับเหรียญ ที่ระลึกแบบนี้นะครับนานๆจะเจอสักสักเหรียญหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้เจอบ่อยอย่างเหรียญนี้ผมก็ได้มาเนี่ยผมก็นำไปเลี่ยมกรอบไปแล้วนะครับ เลี่ยมกรอบพลาอ่าเลี่ยมกรอบเงินเลยนะครับ นะนี่ ครับเป็นเนื้อเงินแท้ครับสภาพสวยแท้ดูง่ายนะครับ ที่ไปเลี่ยมกรอบเงินเพราะว่าเหรียญเหรียญมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับก็เลยเลี่ยมให้มันดูใหญ่ขึ้นมานิดนึงจะได้หาเจอง่ายๆนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ซองใส่ซองพลาสติกไว้วันนั้นผมหาไม่เจอนะทั้งๆที่เหรียญก็อยู่ในอยู่ที่เดิมอ่ะอยู่ในกองเดียวกันอ่ะแต่หาไงก็หาไม่เจอนะเพราะมันองค์เล็กมากอ่ะเพราะว่าองค์เล็กมากเหรียญเล็กมากเลยจะหายากหน่อยนะครับ นี่ผมสั่งกรอบเงินมานี่แบบ กรอบเงินแท้เลยนะสวยๆเลยลายชัดๆเลย แล้วเป็นกรอบเงินหนาด้วยนะครับนี่ตอกเปอร์เซ็นต์เงินไว้ตรงนี้ด้วย เห็นไหมเปอร์เซ็นต์เงินตรงหูเหรียญตรงนี้นี่ นะครับรุ่นนี้ก็รับเช่านะครับนะครับรับเช่าหลักพันนะครับสวยๆถึงหมื่นนะครับ ใครที่มีผมก็ยินดีรับเช่านะแต่ต้องสวยจริงนะ ถึงจะได้ถึงหมื่นต้องสวยแบบ นางฟ้าแชมป์อ่ะเออ ว่ากันไปอ่ะนะครับ นี่ นะครับรุ่นนี้ก็นิยมอยู่แล้วครับนิยมมายาวนานมากแล้วในปัจจุบันก็ไม่ได้พบเจอกันบ่อยๆหรอกเอาง่ายๆว่าเหรียญรุ่นนี้ไม่มีทางที่จะได้เห็นกัน ได้เห็นราคาขายกันง่ายๆเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครนำมาขายง่ายๆหรอกนะครับใครที่ได้เหรียญรุ่นนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บไว้หมดนะครับ นะไม่มีทางเอามาลงขายหรือว่ามาประมูลแน่นอนนะครับมันยาก นะครับ นี่มันจะเสียของอะเอาง่ายๆนะนะครับ นี่เหรียญสวยครับเหรียญนี้ผมได้มาสวยๆเดิมๆเลย นะครับแล้วเป็นเหรียญที่ผม ชอบมากนะครับเป็นรุ่นที่ผมชอบมากนะครับ ได้มาแบบพอดีเลยเป็นเหรียญที่อยากได้พอดีผมเลยได้มาเหรียญนี้นะครับนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เหรียญรัชกาลที่ห้าครับ